โอ้โห ทุกคนดูดิ กลุ่มใหญ่แล้ว เอามือสอดได้แล้ว ฝั่งนี้ นี่แหละ ผลของการเก็บไม่เคยตัดขา ขึ้นคือเก่า ปีนี้ขึ้นคือเก่า ว้าว fantastic เก็บเลยทุกคนค่ะ ไป
Vänta.
ลูกฉันก็ร้องกรีดกรีดกรีดอยู่ แมงกวน ดูดิทุกคน แดดก็พอแดด Inga bild kommer, va?
Jag ta den.
Jag tar det. ดอกใหญ่แฮง ถืออันน้อยลงคือเก่าแล้ว เอาไป เอาโลด ท้องฟ้าเป็นอย่างนี้ค่ะ ฝนมาแล้วนี่ ตกตับตับตับเลย เฝ้าเก็บนะ ว้าว จะเอาอย่างนี้เลยนะคะทุกคน อุ่น ขาไหม ปานนางงามพู้นแล้ว ตรงนี้ไม่เคยตัดขานะคะ เขาก็ขึ้นมาเหมือนเก่า เนี่ย ฝนจะมาแล้วค่ะทุกคน จะได้ขา แม่โดนตัวน้อย
Du kan plocka den som är här. Jag håller. Eller vill du ha hjälp?
Nej, jag klarar mig.
Där bak också.
ปัดเอาทีหลังเนาะ เดี๋ยวจะเฉือนเอาเลย ฝนจะมาแล้ว ดูขา ดูค่ะทุกคน Jag kommer, baby.
Ska jag köra fram?
Du kan parkera där. Köra fram.
Parkera uppe, eller?
Mhm. Jag kommer. Jag kommer. Jag bara köra fram. มองไม่เห็นข้างหลัง เหยียบซะเละเลย โล่งเกิน เอามีดก็ไม่ได้ตรงนี้ มันกองอยู่กับตัวน้อย <laughs> ลึกแล้ว ขึ้นลำทาง งอกกระดอกกระเดีย ทุกคน ทุกคนดู ว้าว
Oj då, wow! Nämen!
Det är mitt mot den vägen som vi plockade förut.
Ja, var det nu, ja.
Det kommer mer än förra år. นี่ คนเอ๋ย มืด ฟ้ามืดมาเลยจ้า ไปตัดขาอยู่บ้านเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย แม่ต้องเก็บเร็วนะคะ เพราะว่าลูกแม่ไม่สบายนะ น้องเป็นลมชักนะ โรคลมชัก
På andra sidan här.
Jag får en hink. โอ้ เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของสวีเดนนะคะ คออยู่หวานมาแล้ว ผึ้งหวานมาแล้วค่ะ นี่จ้า ดอกแรกแหกหมานจ้าพี่น้อง อื้อหือ บอกว่าขามันแตก ขามันแหลก ขามันหัก มันมุ่นหมดแล้ว ซ่างแม่มันเถาะค่ะ มันแตก มันมุ่นอยู่ในป่าหรอก เป็นเชื้อมันต่อไป บ่ต้องมาเสียดายอิหยังเล็กๆ น้อยๆ แทนข่อยเด้อ เสียเวล่ำเวลามานั่งกีบเอา ขมิบเอา <laughs> คุณพ่อขับรถวกไปวนมา เดี๋ยวรถก็พัง บิ๊กแจ็ค โอเคค่ะทุกคน ไปเก็บเลย เดี๋ยวรถมานะคะ
Va? Ja. Nu flyttar mig då.
อยู่แต่หม่องเก็บยากๆ อีแม่ผู้สมบุกสมบันคัก <laughs> มันโดนแล้วอะ อันนี้ Så. หยุมเอาเลยจ้ะ ขาเห็ดไหม Kolla här. Stora ben, stora redan.
Här var de jättefina.
Svårplocka, men okej. โอ้ย ont ryggen redan เจ็บหลังแล้วพ่อแม่น้อง ให้หมอบอยู่ข้างใต้ต้นไม้เนี่ย เกร็งนะ ปวดหลัง ปวดตรงบ่านะ
Den är jättestor den här.
Ja, jag vet, jag ser. Vänta. เอาตรงนี้ก่อน pappi. มันกองกันอยู่อันเนี้ย ลูกก็ร้องปิดคิด ปีที่แล้วแม่จำตรงนี้ได้ เห็นไหม เนี่ย ใหญ่แล้ว เนี่ย ขลุก นอน ดูนี่ ป๊าด สมุดอยู่คักแท้ ยากคัก โอ้ ดอกนี่ไหม โอ้ แตก หญ้าหลายโพด เห็ดปราบเซียนนะจ๊ะ นะ โอ้ย ยาก ยาก หมุนอยู่อาญะอยู่ นี่ ยาก Ska jag plocka, baby? ดอกที่สอง <laughs> Det kommer.
Får se, kan du visa?
Det.
Wow.
สวยมาก
Får se under.
Jättefint.
Wow.
Perfekt. เนี่ยค่ะ <laughs> เนี่ย อ่อนๆ เลยทุกคน เพิ่งหว่านมาเลย เก็บตรงนี้รอก่อน ดอกใหญ่แฮง ดอกใหญ่แล้วพี่น้อง ฝนตกนะคะ มืดมาเลย ว้าว นี่แม่เก็บเลยนะ ฝนจะตกแล้ว ดูนะคะทุกคน คนเก็บโง่ๆ อย่างแม่แป้งกับคนเก็บฉลาดๆ อย่างพ่อน้องเคนนะ ดูค่ะ ไม่สะอาด แถมต้องทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งอีกต่างหาก ดู เห็ดก็ไม่ได้ ได้แค่นี้ เรียบร้อย แต่ขานั่งทำสวย เดี๋ยวจะไม่สวยพุ่นน่ะ สวยตายละ เบิ่งดู ต้องมาเฮ็ดความสะอาดอีกคือเก่า มานั่งขัดนั่งอันนี้เอาออกคือเก่า มันเก็บโง่ๆ คือแม่แป้งเนี่ย เก็บบ่สะอาดเนี่ย จักกิโลล่ะบาดนี้ เต็มอาญะ เนี่ย นั่งตัดขาเนี่ย แป๊บเดียวจับล้างเสร็จเรียบร้อย ดูปริมาตรเขานะคะ ตอนเก็บเห็ดแม่แป้งไม่เอาคุณภาพอะไรทั้งนั้น แม่เอาปริมาตรก่อน แล้วเอาคุณภาพค่อยมาคัดทำเอาทีหลังนะคะ คอยดูตอนจบดูดิ มันจะได้กี่บาทน่ะ ขับไปตั้งไกล นั่งงมอยู่หั่นละกว่าสิได้ เฮ้ย คนที่มักแนวคือแม่แป้งอะ แม่แป้งเก็บให้เบิ่ง แต่ผู้ใดบ่มักแนวแบบแม่แป้งก็ไปเบิ่งหม่องอื่น เบิ่งหม่องที่เจ้ามักน่ะ ข้อยรู้ว่าข้อยเก็บจั่งใด ข้อยรู้ว่าข้อยเฮ็ดจั่งใดแล้วสิได้เงินจ้ะพี่น้อง ข้อยบ่มานั่งเสียเวลาให้ยุงกัดข้อยหามข้อยดอกจ้ะ ข้อยรู้ว่าข้อยเฮ็ดจั่งใดข้อยได้เงิน อันใดที่มันแตกไปก็แตกไป อันใดที่มันหักไปก็หักไป มันอยู่ในป่าของมัน มันก็แตกก็หักอยู่ในป่า มันเกิดขึ้นหม่องเก่าของมันคือเก่า อย่ามานั่งเฮ็ดเสียเวลาคิดซ้ำซากจำเจอะไรแบบโบร่ำโบราณ มันไม่ทันกินนะคะ มันไม่ทันลูกค้าจริงๆ ฟ้าวหยุมเอา ฟ้าวตัดเอา ปี 2024 แล้วนะคะ คิดใหม่ทำใหม่นะคะ อะไรที่มันได้เงินรีบเอา ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา แล้วมานอนกอดเงินอยู่ในบ้านเนี่ย ทันลูกค้าอีกต่างหาก เดี๋ยวนี้สมัยนี้ลูกค้ามันไม่นั่งรอนะคะ โอ้ย บ่แม่นว่าเก็บขายอยู่เจ้าเดียวเนาะ คนอื่นเขาก็ขาย โอ้ย สิมาให้นั่งจอบเอาเห็ด บ่แม่น เซาๆๆๆ เก็บแล้วก็บ่แล้ว ต้องค่อยๆเฮ็ด ค่อยๆนั่งปาด ค่อยๆตัดขา ย้านมันแตก ย้านมันหัก โอ้ย แล้วก็มานั่งเล็มอยู่บ้าน มาเฮ็ดความสะอาดอยู่บ้านอีก บ่แล้วอีก ก็คือเก่าจ้ะพี่น้อง จำเจเสียเวลาซ้ำๆซากๆ ความคิดโบร่ำโบราณเก่าครึกคร่ำครึ แม่แป้งบ่เฮ็ดนำดอกจ้า แนวบ่ได้เงิน แม่แป้งฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ฟ้าวเอา ฟ้าวเอาเงินนี่ล่ะ ข้อยเฮ็ดนี่ล่ะ แนวสิได้เงินข้อย เดี๋ยวแนวเก็บสไตล์แม่แป้งอะ แนวคนที่มัก แม่แป้งเก็บให้คนที่มักเบิ่งแนวจั่งซี้เนาะ รวดเร็ว ผู้ใดบ่มักก็ไปหม่องอื่น ไปหม่องเบิ่งหม่องที่เจ้ามักพู้นน่ะ เฮ็ดให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเด้นี่ ว่าตอนจบมันเป็นจั่งใด เห็นบ่ เห็ดข้อยงามบ่พี่น้อง นะ ไม่มีอะไรติดสักนิดเนี่ย รอมันแห้งแค่นั้นแหละ จ้า จั่งใดแม่แป้งก็ไปแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจครอบครัวน้อยๆแม่แป้งนำเด้อจ้า สวัสดีจ้า